ก็ขอสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำยางขอบประตูนะที่มันอยู่ตรงขอบประตูนะสีที่มันซีดให้กลับมาเงาดำเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ผมก็คือจะใช้เป็นสีดำด้านนะฮะ อันนี้ก็คือ จากเดิมนะครับสีมันจะค่อนข้างซีดมากนะครับก็ให้ทำการใช้กระดาษทรายนะครับขัดน้ำจะเป็นเบอร์400เบอร์หยาบก่อนนะฮะ ทำการขัดเสร็จแล้วก็คือใช้เบอร์1000นะฮะ เก็บงานอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็โดยวิธีการนะผมจะใช้สีกระป๋องนะฮะจะเป็นสีสเปรย์นะสีวินตัวนี้นะฮะ ใช้ คู่กับ airbrush นะฮะ ก็พอดีผม ไม่อยากจะใช้หนังสือพิมพ์ในการแปะนะฮะเพราะว่างานมันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่จริงๆถ้าใครไม่มี airbrush นะฮะผมแนะนำใช้เป็นสีกระป๋องก็ได้นะฮะพ่นได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ ปิด ใช้หนังสือพิมพ์นะฮะปิดไม่ให้มันโดนสีตัวรถนะฮะ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นเทปกาวนะฮะก็คือตัวนี้ เป็นเทปกาวนะฮะ ทำการปิด ไม่ให้โดนสีรถนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูด้านที่ว่าผมทำไปแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นด้านที่ว่ายังไม่ได้ทำนะฮะ สีพวกที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นดำด้านนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านที่ทำเสร็จแล้วนะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ทำไอ้ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็มาดูด้านที่ทำเสร็จแล้วนะฮะ นี่สีก็ยังไม่แห้งดีนะฮะเพิ่งพ่นเสร็จเมื่อกี้นะฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะบางคนอาจจะใช้เป็นดำเงาหรือว่าอะไรเงี้ยคือหนึ่งถ้าใช้ดำเงานะฮะมันจะเห็นลายแตกงาได้ชัดเจนนะฮะแต่อันเนี้ยถ้ามองไกลๆนะครับก็มองไม่รู้นะฮะก็คือมันเป็นสีดำด้านนะฮะ ก็ดูเหมือนใหม่ขึ้นมานะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการพ่นสีกันนะฮะอันนี้ผมก็จะใช้เป็นสีกระป๋องนะฮะแต่ผมไม่ได้ใช้ตัวสเปรย์นี่เป็นตัวพ่นนะจะใช้ไอตัว airbrush พ่นนะฮะ นี่ผมก็จะมีวิธีการใส่กานะฮะ ก็ทำการพ่นใส่ฝานะฮะ จะมาประมาณนี้นะฮะ เทใส่กาตวงไว้ทีละน้อยๆนะฮะไม่ต้องเยอะมาก ส่วนใครไม่มีกาไม่มีแอร์บัตนะฮะก็สามารถพ่นจากสีกระป๋องได้เลยนะฮะก็ใช้หนังสือพิมพ์ขึงไม่ให้มันโดนสีรถนะฮะ ที่ผมมีแอร์บัตอยู่แล้วนะฮะ ผมก็คิดว่างานมันไม่ได้ใหญ่มากครับผมก็เลยใช้แอร์บัตเป็นตัวพ่นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการพ่นกันนะฮะ ส่วนในเทปตรงนี้นะฮะที่ว่าผมปิดไว้นะฮะผมก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างว่า ก่อนพ่นหลังพ่นเสร็จแล้วมาเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการนะฮะ นี่ผมจะใช้เป็นสีดำด้านของวินนะฮะ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวผมจะลองพ่นดูนะฮะด้านสกอตเทปนี่ที่ผมจะปิดไว้ให้ดูนะฮะให้ดูความแตกต่างกันนะฮะ ก็ชั้นแรกนะครับให้พ่นแบบบางๆไม่ต้องหนามากนะฮะค่อยๆไปนะฮะ เดี๋ยวผมดึงสกอตเทปออกให้ดูนะฮะมาจากไหน ดึงสกอตเทปออกให้ดูฮะระหว่างด้านที่ว่าพ่นแล้วนะฮะกับด้านที่ว่ายังไม่ได้พ่นนะฮะ ก็ดูความแตกต่างชัดเจนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่คือด้านที่พ่นนะฮะกับด้านที่ว่ายังไม่พ่นนะฮะ ก็นี้เดี๋ยวผมจะทำการพ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ การพ่นก็ใจเย็นๆฮะค่อยๆพ่นนะฮะ ชั้นแรกก็คือบางๆไปก่อนนะฮะชั้น2ชั้น3เราค่อยไล่ความหนาขึ้นไปนะฮะ หน้างานก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะส่วนที่ว่าผมใช้ถามว่าทำไมถึงใช้สีดำด้านนะฮะคือ1จะไม่ได้เห็นชิ้นงานแบบ อย่างเป็นพวกที่ว่ามันแตกรอยงาอะไรพวกนี้ถ้าเราใช้สีดำเงานะมันจะเห็นรอยแตกรอยงาชัดเจนนะฮะ ส่วนที่ว่าผมใช้ดำเงาให้ดำด้านนะฮะก็คือว่าถ้ามองไกลๆนะฮะ มองไกลๆก็คือไม่ใกล้มากนะครับก็คือชิ้นงานแทบจะมองไม่เห็นนะเป็นรอยแตกงาอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยว ดูผมพ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากที่เราทำการพ่นเสร็จแล้วนะฮะก็นำสกอตเทปกระดาษออกนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะฮะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นดำด้านนะฮะคือจะไม่เงานะครับสีมันจะกลมกลืนกับไอ้ตรงที่ว่าผมทำก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเป็นดำด้าน แต่แนะนำให้ใช้เป็นดำด้านนะฮะถ้าใช้ดำเงามันจะเห็นรอยแตกงานะฮะ จากสีที่มันซีดหม่นหมองนะฮะมันก็จะกลับมา เป็นดำด้านนะฮะ มันก็จะดูดีกว่าไอ้ตอนแรกนะฮะจากสีที่มันซีดไปเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะผมออกไปไหนไม่ได้ก็มีเวลานั่งทำรถนะ ก็อาศัยได้บำรุงตัวรถนิดหน่อยนะ ยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะก็ ต้องพึ่งตัวเองก่อนนะถ้าเปลี่ยนใหม่ก็น่าจะมีหลายพันอยู่นะ นี่ก็ลงทุนก็ประมาณไม่ถึง100นะฮะ ก็เสร็จแล้วหน้างานก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะนี่ส่วนที่มันเป็นจ้ำๆอันนี้คือมันยังไม่แห้งดีนะ คือถ้าส่วนใครไม่มีนะครับแอร์บัตนะฮะผมแนะนำนะฮะ ก็ใช้สีกระป๋องสเปรย์นะฮะทำการพ่นนะฮะแล้วก็ติดหนังสือพิมพ์นะฮะเพื่อไม่ให้มันโดนสีภายนอกนะฮะ ครับก็จะมาประมาณนี้นะฮะ ส่วนก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำไปตรงกาบข้างประตูไปนะฮะจะเป็นสีดำด้านนะฮะ สีดำด้านมันจะทนกว่าพวกสีดำเงาอะไรพวกนี้นะฮะมันจะไม่แตกงาง่ายๆนะฮะ ถ้าเราลองพื้นดีนะ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นลูกยางนะฮะ ผมก็ทำการใช้กระดาษทรายรูปนะฮะเบอร์400แล้วก็เบอร์1000นะฮะ งานก็จะออกมาประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ ส่วนด้านนี้เป็นด้านที่ว่าเสร็จแล้วนะฮะ จากสีที่มันซีดอยู่แล้วนะครับเราก็ทำออกมาให้มันแบบว่าให้มันดูดีขึ้นมานะฮะ นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมให้กำลังใจฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ